ความมุ่งมั่นตลอดทศวรรษสู่ความพร้อมในการเป็นสนามจัดการแข่งขันกีฬายูยิตสูในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2570 เรียนท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน โรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการกีฬายูยิตสูของประเทศไทยมาโดยตลอด ตั้งแต่การเริ่มต้นเข้าร่วมการแข่งขันในปี 2558 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนของเราได้สั่งสมประสบการณ์และสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง ในการแข่งขันทั้งในระดับเยาวชนแห่งชาติ และกีฬาแห่งชาติ ด้วยผลงานที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นการคว้าเหรียญรางวัลรวมมากกว่า 80 เหรียญตลอดระยะเวลาเกือบ 10 ปี การคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติทุกปีที่เข้าร่วม การได้รับรางวัลจากทั้งเวทีเยาวชนและเวทีกีฬาแห่งชาติ ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาและความต่อเนื่องของนักกีฬา การมีความพร้อมทางด้านบุคลากรผู้ฝึกสอนและประสบการณ์ในการจัดการแข่งขัน นับตั้งแต่จันทบูรณ์เกมส์ในปี 2558 จนถึงฉลามเยาวชนเกมส์ในปี 2568 โรงเรียนสุรวิทยาคารไม่เคยขาดการมีส่วนร่วมในสนามการแข่งขัน พร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนานักกีฬา และสนับสนุนกีฬายูยิตสูในระดับประเทศอย่างแท้จริง จากจุดเริ่มต้นที่เล็กก้าวขึ้นสู่การเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่มีผลงานสม่ำเสมอและมั่นคง เราจึงพร้อมอย่างยิ่งที่จะเป็นสนามการแข่งขันยูยิตสูในกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปี 2570 ด้วยความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นที่จะยกระดับมาตรฐานการแข่งขัน พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในวงการกีฬา ความพร้อมของโรงเรียนสุรวิทยาคาร ด้านบุคลากรและด้านการบริหารจัดการ เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพกว่า 200 ท่าน และลูกจ้างอีก 26 ท่านที่พร้อมจะให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการจัดงานอย่างเต็มที่ ประสบการณ์ของโรงเรียนสุรวิทยาคารที่มีประวัติอันยาวนานในการเป็นเจ้าภาพการจัดกิจกรรมขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานระดับภูมิภาคหรือระดับประเทศ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาทำให้เรามีความเข้าใจในทุกมิติของการจัดการแข่งขัน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ ความพร้อมด้านสถานที่จัดการแข่งขันและสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องเรียนและสนามแข่งขัน เรามีห้องเรียนที่ทันสมัยและสะดวกสบายจำนวน 92 ห้องเรียน ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่รองรับการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น เช่น ห้องพักนักกีฬา ห้องประชุม หรือพื้นที่เตรียมความพร้อมของนักกีฬา โรงเรียนสุรวิทยาคารมีหอประชุมที่กว้างขวาง ทันสมัย และเป็นมาตรฐานสากล สามารถรองรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากได้อย่างสะดวกสบาย โดยเฉพาะการแข่งขัน สนามการแข่งขันในหอประชุมรวมน้ำใจสุรวิทยาคาร ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และได้มาตรฐานสากล พร้อมรองรับการแข่งขันกีฬายูยิตสูได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เราสามารถจัดแบ่งพื้นที่สนามเป็น2สนามมาตรฐานการแข่งขันได้ ทำให้สามารถรองรับการแข่งขันได้พร้อมกันหลายคู่ เพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินงาน ความพร้อมด้านสถานที่จัดการแข่งขันและสิ่งอำนวยความสะดวก เรามีห้องประชุมที่หลากหลายขนาด เช่น ห้องประชุมสุรวิทยาคาร ห้องประชุมเกาะลอย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับหอประชุมรวมน้ำใจ มีความพร้อมในการรองรับการประชุม การจัดงานสัมมนาสำหรับคณะกรรมการ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันได้เป็นอย่างดี สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม เรายังได้เตรียมความพร้อมในด้านอื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกสูงสุดแก่ผู้เข้าร่วมและผู้ติดตามการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ทันสมัย ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัย สะอาด และเพียงพอต่อการใช้งาน โดยมีการแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงอย่างชัดเจน และเรายังมีห้องน้ำสำหรับเพศสภาพ เพื่อรองรับความหลากหลาย และสร้างความสะดวกสบายให้แก่ผู้คนอย่างเท่าเทียมกัน พร้อมทั้งยังจัดการเรื่องความสะอาดในทุกๆช่วงเวลา ความพร้อมด้านโสตทัศนูปกรณ์ อินเทอร์เน็ต และการแพทย์ โรงเรียนสุรวิทยาคารมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอทีมโสตสุระ ซึ่งเป็นทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านโสตทัศนูปกรณ์โดยเฉพาะ ทีมงานของเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการดูแลระบบการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ทีมโสตสุระจะรับผิดชอบในการประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ภาพการแข่งขันให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ ครอบคลุมทุกช่องทาง เพื่อให้การแข่งขันเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง และสร้างความประทับใจให้กับนักกีฬา ผู้ชม และผู้สนใจอย่างทั่วถึง รวมทั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั่วบริเวณโรงเรียน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมและสื่อมวลชน สามารถเชื่อมต่อและรายงานข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว เรามีทีมปฐมพยาบาลและหน่วยแพทย์ที่เตรียมความพร้อมตลอดเวลา เพื่อดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาและผู้เข้าร่วม โรงเรียนสุรวิทยาคารตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบาย ใกล้กับสถานพยาบาลชั้นนำหลายแห่ง เช่น โรงพยาบาลสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์รวมแพทย์ ซึ่งมีระยะห่างเพียง 500 เมตร จึงทำให้มั่นใจถึงความพร้อมในการดูแลและส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วในกรณีฉุกเฉิน รวมถึงความปลอดภัยทางการแพทย์ตลอดการแข่งขัน รวมทั้งระบบความปลอดภัยที่จะคอยดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมทุกคน โรงเรียนสุรวิทยาคารมีความมุ่งมั่นที่จะไม่เป็นเพียงแค่ผู้จัดงาน แต่เราจะเป็นหุ้นส่วนที่จะทำงานร่วมกับสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างสรรค์การแข่งขันกีฬายูยิตสูในกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปี 2570 ให้เป็นประวัติศาสตร์แห่งความสำเร็จ เป็นแบบอย่างของการจัดงานกีฬาในระดับประเทศ และเป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ เราเชื่อมั่นว่าความพร้อมของบุคลากร สถานที่ และหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นของชาวสุรวิทยาคารและชาวสุรินทร์ เราจะสามารถเป็นสนามการจัดการแข่งขันกีฬายูยิตสูในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ในปี 2570 ให้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สร้างความประทับใจให้แก่นักกีฬา ผู้ชม และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้โรงเรียนสุรวิทยาคารหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการให้เป็นสนามจัดการแข่งขันยูยิตสูในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ปี 2570 เพื่อที่เราจะได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์และส่งเสริมวงการกีฬายูยิตสูให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น